Hi Hi สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมาพร้อมพีนะนี่มันอยู่ที่ไหน
ไอ้
พ่อซื้อทุเรียนได้ไหม
ที่กินจะบอก
ฮ่าฮ่าฮ่าล้อเล่น
ซื้อก่อน
ไม่
ซื้อนี่ ว่าแล้วเดี๋ยวพ่อ มาเดี๋ยวเขามาดูกระเทียน
โอเค
ไปซื้อก่อน
แล้วเขาผ่านจากตรงนี้ไปก่อนเพราะเขามีเยอะ มันถึงแล้ว มีอะไรบ้าง
เอาโคล่าบอก
ก็เอาโค้กโคลา
นี่บอก
อ่ะ
โคล่าหมดแล้วได้เนี่ย
โอ้มันก็ได้ครับ
โคลาหมดแล้ว
เอามือที่
โคล่าได้ไงได้แล้วจ้ะ
เอ อัดได้เลย กี่บาทคะ
10 บาทจ้า
จะได้ไม่อยากหันข้าวบอก
กินให้ด้วยนะผมจ่ายเงิน
ข้าวข้าว
มาน่ะ
มาลองมาบ่ครับอาจารย์
พ่อใส่
หอมแซ่บจะได้
ไม่ได้เพิ่นตา เพิ่นจะซื้ออะไรอีกไหม
ไปซื้อทุเรียน เออ แค่นมผมติดปาก อะไรเนี่ย
เอาเงินมาหน่อย
เอาถูกก็ได้เอาให้นี่ก็80 บาทเลย
มันแข็งจ้ะ
บอกเอาไม่สุกข้าวบอก
จ้าแมนดีค่ะก็แมนสุกพอดีค่ะ
เรียนอ่อน มันบอก
อันนี้มันจะแข็งค่ะคือเนื้อมันจะห้ามกรอบ
มันบอก
อันนี้กับหวานดีด้วยค่ะนี่
บอก
จ้า
เอาแบบไหนลูก ลูกจะกินแบบนี้ เอาแบบนี้นะเอา130เนาะ
จ้า
แล้วไปกินบนรถ
100 310
โอ้ตัวนี้เนี่ย400 400ก็เรื่องก็500เนี่ยนะครับ
จ้ะ
370
เปิดประตูรถให้หน่อย
ข้างหลัง อันนี้กิน กินตัวนี้เลยบอก
บ๊ายบาย